กระทิงบทนี้ยิ่งโตยิ่งสวย ถอดแบบแอนเรียมมาเป๊ะๆ ขาไม่มี โสดแล้วแซ่บได้ ล่าสุดสองแม่ลูกแฮชแท็กที่แซ่บๆเอาไว้ในไอจีแทบลุกเป็นไฟเมื่อแม่แอนและสาวบอนนี่ ชื่อขอแปลงโฉมวัดลุคใหม่มาพร้อมกับเซ็กซี่ที่สไตล์สาวสวยฟอร์ที่โดยได้ช่างแต่งหน้าที่ชื่อดังอย่างน้องชัน ชนวัฒน์ และเดชกูล ให้จัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและแม้จะต่างวัยแต่ก็สวยกินกันไม่ลงเลยจริงๆมองแอบมองแบ๊วๆก็นึกว่า